เพราะว่าฝันว่าเพิ่นเอาเขียนให้865
ค่ะ อ๋อเพิ่นเขียนให้865
ก็เลย แม่น
อืม
65
โอ้ อันนี้คือความฝันบ่แอว
แม่นจ้ะ
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นว่าเอา อั่น พ่อบ่ให้หลายหางดอกเพิ่นว่า
อืม
งวดนี้เอามันปังๆไปโลดเพิ่นว่า
บ่ให้หลายหาง
แม่น
เอาปังๆ
เอาปังๆเลขสองตัวเพิ่นก็ให้สองหาง
อืม
เพิ่นให้สองหาง
ค่ะ
เพิ่นว่าเลขสามตัวน่ะให้865
สามตัวให้865นะคะ FC
บ่ได้
เอาสามตัวนี่คือตัวใดก่อนน้องแอล
865
865บัดนี้สองตัวเพิ่นก็ให้บ่
แม่นสองตัวเพิ่นให้สองหาง41
อืม
กับ37
41กับ37
37
อ่ะเดี๋ยวสำหรับนะคะพี่น้องสำหรับ FC หลายๆท่านก็บอกว่าให้ตามตัวเลขของน้องแอ๋วนะคะ
ค่ะ
เมื่อนั้นมาสองรอบเดี๋ยวพอเห็นเจ้า
อ๋อ ข้อยไปหาหมอว่าปากเป็นปากเปื่อยแหม
บ่
กินหยังก็บ่เซา
โทรหากะ
อมยาก็บ่เซา ไปอมรากไม้ก็บ่เซา
ค่ะ
เลยเที่ยวไปหาหมอสิไคๆแหน่สิไปอีกอยู่
แต่ว่าเบิ่งสีคล้ายๆกับเก่าเนาะมื้อนั้นไอ้
แล้วมึงแหน่
ร้อนในบ่ครับ
มันเป็นร้อนใน
อืม
กันว่าไปหาหมอโรงบาลย้านมันเป็นมะเร็งมะเริงไปตรวจเบิ่งแล้วมันบ่มี
ค่ะ ต้องไปหาหมอเนาะ
มันสิเป็น ยามคืนมามันอยากตันดัง มันสิเป็นไข้หวัดนี่ล่ะ
หายใจบ่สะดวกแม่นบ่
อืม
แม่น
สำหรับไอ้ความฝันนี่ก็คือพ่อเพิ่นมาหาคือเก่า
แม่นแม่นมาหาคือเก่า
เนาะ งวดนี้มาจักเทื่อแล้วค่ะ
เมื่องวดนี้มาสองเทื่อแล้ว
อืมเทื่อแรกเพิ่นว่าจั่งใดน้องแอ๋ว
มาสองเทื่อ เทื่อแรกเพิ่นมาว่า เอ้า กูให้แค่ อั่น หางเดียวเด้อสามตัวนั่น
อืม
สองตัวกูให้สองหาง เพิ่นก็เว้าส่ำนี้ มาเทื่อเก่า มาเทื่อสองมาเพิ่นก็บอกคือเก่า
อืมค่ะ
ให้ตัวเก่า
บอก
บัดนี้เพิ่นว่า อั่น รอบสุดท้ายใกล้ใกล้มื้อเพิ่นว่า พ่อสิไปหาหลวงตาอยู่ว่าซั้น พ่อนัดกับหลวงตาไว้ว่าซั้น ในความฝัน
อ๋อในความฝันนี่
เพิ่นไปนัดกับหลวงตาไว้ เพราะว่าเป็นอาจารย์น่ะ พวกอาจารย์ของแอ๋วหั้นนะ เพิ่นนัดกับหลวงตากับอาจารย์ไว้
อ๋อ
เพิ่นสิไปเอาเลขมาให้
น้องแอลนี่ฝันเห็นพ่อนี่สองเทื่อแล้วเพิ่นมาหาสองเทื่อแต่ว่าเพิ่นได้สั่งไว้
แม่น แม่น
ว่าจะไปหาหลวงตาให้มาเอาอีกรอบสุดท้ายสิบ่เลขนะ
แม่นค่ะ
อ๋อค่ะแต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นก็เขียนแล้วก็ให้คือเก่า
ให้คือเก่า
ค่ะ
เอามาหลวงตาเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วบ่ครับ
บ่จ้ะ เพิ่นยังบ่ทันได้เสียเดะ
อืม
เพิ่นยังแข็งแรงขับรถได้บึนๆ
ครับ
บ่
อยู่เดะ
อืม
เป็นครูบาอาจารย์น้องแอ๋วนี่ล่ะบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าปู่ล่ะเสียชีวิตไปแล้วพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เพราะว่า แม่นค่ะ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นนัดกันอยู่กับหลวงตา
จ้ะ
ครับครับ
นัดให้ไปเอาตัวเด็ดแม่นบ่
แม่นค่ะ
แสดงว่ามื้อใดล่ะคะน้องแอ๋วเพิ่นนัดให้ไปเอานะ
เพิ่นก็ เพิ่นนัด เพิ่นไปแต่มื้อคืนนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วค่ะ
วันนี้วันที่26
26
ใกล้ๆมือก็บอกครับเพิ่นว่า
27 28ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ วันที่28
วันที่28จังสิมาหาเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปเอาเลขอยู่ เพื่อเพิ่นสิทำพิธีได้ก็เพื่อเพิ่นสิมา
อืม
คือให้ FC รอ
คือให้ FC รอค่ะ
แต่ว่าพ่อเนี่ยว่าบอกก่อนแล้วเขียนให้แล้วปู่เนี่ย
แม่นค่ะ
ตัวได้ก็ครับ
865
865เพิ่นว่าให้หางเดียวเลยบอกครับ
ค่ะ ค่ะ
3ตัว865เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดคือเก่าเขียนโยนให้คือเก่าว่าติ
ค่ะ โยนให้คือเก่า เพิ่นก็โยนให้คือเก่า เพิ่นเคยโยนให้ล่ะ
ครับ
โยนให้จั่งซี้ตลอดเนาะ
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้เว้า
อยากให้หันหน้ามาก็บ่อยากหา บ่หันนะ
อยากเห็นหน้าพ่อวะ
ค่ะ
อยากเห็นก็อยาก บ่อยาก บ่แม่นว่าหยัง อยากเห็น อยากถามข่าวสุขนี่ดิบ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ๆไปถามนำหลังมัน หันหลังหนีไปได้ถามนำหลังพ่อเอ้ยอยู่จั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ กูอยู่สบายกว่ามึงพู้นเลาว่า
อื
<laughs>
มครับ
เพิ่นว่าบ่
แม่น
แต่เพิ่นบ่หันหน้ามาเห็นจักเทื่อ
อ๋อ
แม่น อยากให้หันหน้ามาให้เห็น
ครับ
บ่ฝันหันมาจักเทื่อ
ค่ะ
เพิ่นอยู่คนละภพเนาะครับเนาะ
แม่น
แสดงว่าเพิ่นก็อยากให้ FC อยู่ซั้นนะเพิ่นมาหาเนาะ
แม่น มาหาอยู่เรื่อย
แต่ว่ามื้อนี้น่ะบ่แม่นเลขลาวเนาะเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
แม่นค่ะ เป็นเลขใหญ่
ค่ะ
เป็นเลขรัฐบาลไทย
ครับ
งวดวันที่2
สองตัวล่ะน้องแอลเพิ่นให้ตัวใดก็ครับ
41จ้ะ
41
2 ตัว 41
กับ 37
37บ่ครับ
จ้ะ ให้เท่านั้นล่ะ
เพิ่นบ่ให้หลายเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เพิ่นย้านลูกหลานเพิ่นเปลืองทุนบ่เพิ่นให้น้อยๆแค้น
จ้ะ แม่น
865 41และ37เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เป็นตัวเลขที่พ่อน้องแอลให้นะคะ FC
ค่ะ
เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษโยนคือเก่าบ่ครับน้องแอล
แม่นค่ะ
อืม
เพิ่นหักสร้างไว้เนาะงวดนี้
สั่ง จ้ะ เพิ่นสั่งไว้ เพราะว่าพ่อไปเอาเลขนำครูบาอาจารย์ก่อนว่าซั้น
ค่ะ
เพิ่นไปหาปู่ก่อนเพิ่นว่า
งวดที่แล้วฝันเห็น รถอยู่หามือหาขึ้นเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันสิมีอยู่กับ41นี่ล่ะที่เป็นตัวเก่ามาอยู่ตัวหนึ่ง
อืมจ้ะ
เนาะ
จ้ะ
นะคะ เลขทะเบียนรถอันเก่านั้นนี่ยังเกาะ เลขยังเกาะ
2461
2461ตัวนั้น บ่แน่ได้พี่น้องอาจจะกลับมาก็เป็นได้แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นความฝันของน้องแอลเป็นฝันใหม่หั่นนะ
แม่น จ้ะ จ้ะ
เนาะแอลเนาะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นฝันใหม่นะคะ FC ก็ เป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะให้
จ้ะ
เพิ่นมาบอกหลายมื้อบ่น้องแอล
FC ใช้สติใช้
สองมื้อแล้วเรียง
สอง
วิจารณญาณ
กัน
มื้อแล้ว
ในการรับชมนะคะ
จ้ะ
2 วัน 2 คืนบ่
แม่นค่ะ
แสดงว่าเพิ่นมาบอกซ้ำๆย้ำๆอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ถ้ารอเบิ่งในวันที่28ว่าเพิ่นจะบอกตัวเก่าบ่เนาะน้องแอลเนาะ
ให้อยากให้ตัดตัวหนึ่งอยู่
ตัวใดครับตัวนี้บ่
แม่น65
อ๋อ65ครับครับ ไก่ตัดวินๆเนาะครับเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็8668
ค่ะ
8558ได้6556นะครับ
ตัดเลยสินะตัด3 คู่เลย86
แม่น ตัดให้
85กับ65แม่นบ่ เฮ้ยจะได้
นั่นล่ะค่ะแล้วก็
65ครับ
86
86
แล้วก็85 85ออกแล้วเนาะ
จ้ะมันจะออกอีกอยู่เดะ
ฮะ
มันจะออกอีกเดะ
ฮะ
เห็นบ่มันมาซ้ำเติม
จะออกอีกบ่
อา
โอ้
เพราะว่า
บ่แน่เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
มันบ่แน่ จะได้
อาจจะมาตัวเดิมด้วย
ค่ะ
865นี่ถ้าตัดเล่นนี่ มันก็จะเป็น65 86แล้วก็85
ระวังตัว8ตัวอัน86นั่น มันจะกลับเด้อกลับหัวเด้อ
อาจจะเป็น89บ่ครับ
แม่น
ก็ให้เพิ่นพิจารณาเอาเนาะ
จ้ะ
เฮาก็ตัดให้เพิ่นตามนี้นะครับ
แม่น เพราะว่า85 86 6กับ6กับ
9
9มันตัวเดียวกัน
ค่ะ
กลับนำพร้อม
ก็ให้ระวังเอาเนาะครับเนาะ
จ้ะกลับเอา กลับ85 86 89ไปจั่งซั้นให้กลับเอา
ครับ
ค่ะ
กลับไปกลับมาเลขอยู่นี่ให้ตัดเอา
เรียนอยู่นี่เนาะครับเนาะ
เวียนอยู่ในหั้น
ครับ
ตามนี้เนาะ
ค่ะ
แต่วันที่28ได้ความมาตามว่าผีพอเพิ่นไปหาหลวงตาเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะ
จ้ะ
ก็ค่อยมาตามอีกรอบหนึ่งว่าเพิ่นจะบอกตัวเก่าบ่หรือว่าเพิ่นจะเปลี่ยนตัวใหม่ก็รอติดตาม
เพื่อ รอติดตามเพิ่นเบิ่งเพราะว่า
ครับครับ
ตัวนี้เอาไปให้ซื้อซะก่อน
ครับให้ไป
หืมว่าจะไดก่อนน้องแอล
ให้ไปซื้อซะก่อน
เอาตัวใดให้ไปซื้อ
นี่ละทั้งเบิดนี่ละ
ชุดนี้บ่
จ้ะ ให้เพิ่น
865 41แล้วก็37นะคะส่วนที่ว่าตัดนะคะก็จะมี3ตัว865ตัดเล่นจะมี65
จ้ะ
86แล้วก็85ให้ FC กลับด้วยใช่ไหม
ค่ะกลับหัวกลับหางด้วย
ค่ะ
เผื่อเพิ่นปีนบ่ครับเลข6เป็นเลข 9นะครับกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
แม่น ค่ะ6อาจสิเป็น9ก็ได้
ค่ะ
มันหาสิเป็น8 9ก็ได้เด้อ
ครับ
มันบ่แน่นอน
แต่น้องแอลมักตัวใดที่สุด
ที่หนูมักบ่
ครับ
หนูมัก86นี่ล่ะ
86ครับ
ค่ะ
อืม
กับเลข3ตัวนี่ล่ะ
อืม
3ตัวกับ865เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ตามนี้เด้อพี่น้องตัวเลขนะคะ
ค่ะ
ที่น้องแอลเพิ่นฝันว่าพอมาบอกตัวนี้
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ก็
ฝาก FC เนี่ย
แม่นค่ะฝาก
งวดนี้
FC ทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะให้ถูกเบิดซุคนน่ะแฮ่งอยากให้ถูก
ค่ะ ค่ะ
บ่อยากให้หลุดจักงวด
ครับ อืม
มันก็ยังหลุดได้
ค่ะ
จักมันเป็นจั่งใด แต่ว่าหั้นซื้อผู้เดียวปัดถูกอยู่เดะ
เนาะ
มันเป็นหยังบุ
อืม
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเด้อน้องแอล
ขออยู่เดะ
ขอกระปูหน้าบ้านเฮานี่
บอก
แม่นขออยู่ ขอเลี้ยงทุกนั่นทุกยาม
ครับ
บอกเพิ่นแหน่ให้เลขเขาแหน่
สิ เลี้ยง วันที่15นี่สิเลี้ยง ยามมื้อเช้า
ครับ
ค่ะ
แล้วบัดนี้วันที่1คือวันที่30สิเลี้ยงยามตอนเช้าเลี้ยงใกล้ๆมื้อเดะ
อืมครับ
จังให้เพิ่นกิน
แม่น
ค่ะ ไหว้เพิ่นเนาะ
ไหว้เพิ่นอยู่ประจำ
ค่ะ
ทำความสะอาดให้เพิ่นประจำ
บ่แน่เด้งวดนี้เพิ่นอาจจะบินไปกองสลากซะก่อน
<laughs>
เอาอาจจะได้โค้งสุดท้ายตัวเด็ดเนาะ
แต่ว่าอั่นเพิ่นเว้าเพิ่นว่าจั่งซี้เดะเลขตัวนี้เพิ่นว่า พ่อว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์พ่อ
หืม
ครับ
เพิ่นว่าพ่อว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์พ่อว่า
อืม ครับ
เพิ่นว่าจะไดก่อนน้องแอล
มาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
ตัวใด
ตัวอั่น865เนี่ยล่ะ
ครับตัวเพิ่นบอกเพิ่นเขียนให้นี่
แม่น
ครับ
เพิ่นบอกว่ามา
ค่ะ
จักเปอร์เซ็นต์ก่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นมั่นใจ
เพิ่นฟันธงให้เลยเพิ่นว่า
แสดงว่าเพิ่นก็มั่นใจ
แม่น
คือเก่า
แม่นเพิ่นมั่นใจแล้วบัดนี้คือหมายถึงว่าอั่น อาจารย์เรียกวิญญาณเพิ่นไปพ่อป่องไปก็เด้ออาจารย์เรียกวิญญาณพ่อไปแล้วเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเลยไปหาอาจารย์
อืม ครับ
อืม
อาจารย์ก็คือพระนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นไปหา ไปได้ไปเมื่อคืนนี่ล่ะนี่ล่ะคืนที่สอง
อื
อืมครับครับ
ม น้องแอลคือฮู้ว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นเขามาเข้าฝันบอกบ่
เพิ่นสิเข้ามาให้เห็นเลยกลางคืนเข้ามาเห็นตัวตนเราเลย
อืม
แต่บ่เคยหันหน้ามาให้เบิ่งนี่ล่ะยอมรับหม้องนี้
โอ้แต่ว่า
แต่ว่าได้คุยกันอยู่
หันไงคุยหันหน้าบ่หันมีแต่หันหลังใส่จังซี่โอ๊ยจะหันเนาะ
ครับ
<laughs>
ถาม
<laughs> น้องแอลอาจจะเห็นหน้าพ่อเนาะอยากเห็นหน้าปู่
เออ หันหลังใส่เดี๋ยวผู้อยากเห็นก็อยากเห็นผู้อยากถามก็อยากถามว่าอยาก
เออ เออ
คือบ่ให้เบิ่งหน้านี่อยากเห็นหน้าก็บ่ให้เบิ่งก็ยังว่า
ครับ
ค่ะ
มันอยู่คนละภพเนาะเพิ่นเลยบ่ให้เบิ่งหน้า
แม่น แม่น
แต่เพิ่นมาหาอยู่ตลอด
อย่าอยากเบิ่งหน้ากูเถาะถ้ามึงเบิ่งหน้ากูแล้วมึงสินอนบ่หลับเลาว่า
บ่
อืม
ข้อยเลยว่า
ห่วย
หลับข้อยว่า <laughs> ข้อยเถียงเลา
บ่ โอ้ก็อยากเห็นหน้าเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเป็นหน้าตาคือเก่าบ่จั่งซี้วะ
ข้อยอยากเห็น แม่นอยากเห็น แม่น
มีการเปลี่ยนแปลงบ่จั่งซี้เนาะ
แม่น
อ๋อ
ถ้ากูเดี๋ยวนี้มึงสินอนบ่หลับหลับข้อยว่าอยากเบิ่ง
<laughs> อยากเบิ่งอยากเห็น
แม่น
เที่ยงฮอดผีพอพุ่นตัวนี้
เอออยากเถียงเบิ่ง
<laughs> ห่วย
เลาว่าโอ๊ยอย่ามาเบิ่งเลาว่ากูบ่ให้เบิ่งดอกเลาว่าเฮ็ดจั่งใดมึงก็เฮ็ดเบิ่งกูบ่ได้ดอกเลาว่ามึงสิงวกหัว
ค่ะ
อืม
งวกสร้างได้สร้างขวามึงก็บ่ได้เบิ่งดอกเลาว่า
ครับ
เพิ่นบ่ว่าบ่เอาตัวเลขนี่ล่ะไป
เขียนใส่กระดาษส่ำนี้ล่ะ
เพิ่นเขียนใส่กระดาษ
แม่นบ่ใหญ่เดะส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ข้อยก็ย่องๆๆถิ้มให้คืนหลังเออข้อยก็ยับเอาแล้วข้อยก็
เออ
กำไปไว้แล้วก็เลาไปแล้วข้อยก็
ครับ
เปิดเบิ่งบ่
เปิดเบิ่ง
ตัวใดบัดนี้เห็น
เห็นก็865
แม่นตัวนี้บ่
แม่นค่ะ ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้แม่นบ่
แม่นค่ะ
น้องแอ๋วก็ย้ำความฝันให้ฟังนะครับ
865นะคะ FC
ค่ะ865กับ41นี่ล่ะกับ
อืม
37นี่ล่ะ
ค่ะ
เป็นเขียนให้เข้านี้เนาะครับเนาะ
สอง ค่ะ ซุมนี้อยากตัดออกมาลองให้เบิ่งซื่อๆดอก
อืม ครับ
เพราะว่าอั่น
หมายความว่ากันพลาดเนาะ
กันพลาด
ถ้า FC เบิ่งเทื่อเขาอยากตัดเลข3ตัว865ตัดมามันก็จะได้3คู่นี้
จ้ะ
65 86และ85 ไปกลับพร้อม
แม่นค่ะ แม่น
ค่ะแต่ว่าน้องแอ๋วให้แค่3หางเท่านั้น
ค่ะ
8 6 5 4 1และ37เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขของพ่อนะคะมาเข้าฝันบอก2ครั้งแล้วแต่ว่าให้รอ
รอค่ะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายวันที่28
เพิ่นไปหาพระ
ค่ะ
จ้ะ
อาจารย์อยู่
เพิ่นไปหาพระอาจารย์อยู่ยังบ่มา
ครับรอติดตามนะครับเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของน้องแอ๋วนะครับ
แอลขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับขอโชคดีมีโชคลาภ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รัฐบาลไทยนะครับ 2 พฤษภาคม
นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะคะของน้องแอ๋วนะคะสำหรับ FC
2568 นะครับ
ให้เจ๊ตังติดตามนะคะตัวเลขแนวทางนะคะก็ตามให้แล้วนะคะ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอโชคดีมี
ค่ะ
ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะย้ำเป็นเพียงแนวทางน้องแอ๋วเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็บอกตัวเลขที่พ่อบอกเท่านั้นนะคะ
โชคลาภนะครับเด้อขอโชคโชคมั่นมา สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอให้ FC ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะเฮงๆปังๆในรวย ในงวดวันที่2พฤษภาคม2568นะคะ
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ